พ่อค้า วันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมาระเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมาระเราหน่อย
หันมาระเราหน่อย
เรามีแครอทนะ <laughs>
ฟังมานาน